ใจก็ร้องเป็น
มาก่อน
อ่า
มาก่อน
อ่าเดี๋ยวก่อนเต้นได้ทุกเพลงใช่ไหม
เพลงอะไร
อะไรก็ได้
เฮ้ยมันจะเต้นได้ทุกเพลงเหรอ
รำได้ไหม
รำอะไร ลองรำก่อนเพลง
รำอย่างนี้ได้ไหมเต้นได้ไหม
โอ๊ยเต้นเพลงไหน
เอา
เอาเปิดเพลงมาก่อน
โอเคเดี๋ยวจะเปิดเพลงให้นะพร้อมแล้ว
เอาร้อง
เริ่ม
เพลงเอ้าร้องเสีย
แม่สวย เมื่อนี้เป็นวันดี วันสงกรานต์เดี๋ยวเบิ่งแม่นาง โอ้โหหนูหนู ผู้ใดนำใด กาสิมีรัก จักบาทเอง จักบาทนี้เขาถามนะผู้ใดนำใดสิได้รางวัล จักบาท
อันนึงไป
พันหนึ่ง ผู้ใดพร้อม
เอาร้องเปิดเพลงมา
เอาโอเคนะเราจะเปิดเพลงนะครับอ่า
เราไม่ได้เราไปดูวันนี้เหรอ เออดูแล้วดูเพลงแข่งกันร้อง
ลองนะ
เอาร้อง เอาเปิดเพลงมา
เปิดเปิดเพลง
วันนี้ละเอา วันนี้หายไปจากปากกาเปียกวันนี้ เปิดมา
โอ้ยตาย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนดูนะครับว่าใครรำดีคนนั้นจะได้รางวัลคนเดียวนะอ่ะตัดสินนะ อ่าโอเคโอเคถ้าเตรียมพร้อมแล้วลุย โอ้ยเน็ตเสีย
ไม่ได้เงินวันนี้เราดูแล้ว รำเอารางวัลเขามีรางวัลให้รำเลย ไปลองดูแค่จันหน่อย
ยายทุน โทษตักน้ำกินมาให้เนี่ยจักถ้วยนะยังไม่ได้กินข้าวเช้าลืมกิน
ทุกคนแล้วมึงก็คนก็ไม่ได้อยู่ในตลาดเนาะ ไปไปเปิดไปไปเปิดไปเขาสั่งเพิ่มเงินไปไหนนะ มึงก็ไม่ได้ได้จริง
เดี๋ยวไปเอาช้อนเพิ่ม
ยายจิตไม่บอกที่ไหน
มันไม่มีเลย
เอาไปนานเอ๊ะ มันจะร้อน ไม่ไม่ใส่แล้ว เดี๋ยวร้อนนะป้ากำลังไปออกมาใหม่ บอกไว้ก่อนตอนนี้จับเงินแค่จันหน่อย เราร้อนก็ไม่ได้ จับเงินแค่จันหน่อย
พี่โอลงแล้ว พี่โอลงแล้ว ไม่พี่โอลงไปแล้ว
เพลงนานจังเลย ฉันร้องเพลงเลย
ไม่เก๊กอะฮะ
มึงมัดดีๆเฮ้ยมึงมัดดีๆไว้ทางดากมึงนี่ เมื่อวานนี้ก็ไปรำงานแต่งกันว่า ที่นี่ได้ไก่แล้ว เพลงอะไรยังไง จ้า ถ่ายด้วยลงไปเลย เพลงเพลงไปบ้าน
ได้ยังได้มีกินยัง แกไปเอาอยู่
เอาเพลงไม่มีลิขสิทธิ์แล้วนะ
เมื่อวานกูถ่ายทั้งวัน ยางน้ำสักหน่อยไหม งามไหม ยายเว้ยเหมือนยายเนี่ยถ่ายงาน เอาเอาเอา
พร้อมยังพร้อมยัง ไม่มีลิขสิทธิ์นะเอาเลย พร้อมแล้ว